ยึดแล้วสวนทุเรียนกว่า เก้าร้อยสิบเก้า ไร่บุกรุกป่าสงวน อำเภอขลุงจันทบุรีก่อนส่ง เรื่องให้ DSI พิจารณารับเป็นคดีพิเศษขยายผลถึงกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับชุดปฏิบัติการปราบปรามพิเศษพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้เข้าทำการตรวจยึดพื้นที่สวนทุเรียนหมู่สองบ้านบ่อเวลุ ตำบลบ่อเวลุ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีหลังพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าตกพรม รวมเนื้อที่กว่า เก้าร้อยสิบเก้า ไร่สองงาน แปดสิบ ตารางวา พบทุเรียน ยี่สิบ ปีจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ต้น ทุเรียนอายุ สี่ถึงห้า ปีจำนวน เจ็ดพันหกร้อย ต้น ทุเรียนอายุ สามถึงห้า เดือนจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ต้น มะละกอ สี่ เดือน หนึ่งพันสองร้อย ต้น เงาะอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อย ต้น มังคุดอายุ สิบห้า ปี หนึ่งร้อย ต้น จากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว ไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่กลับมีการปักเสา และพาดสายไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปในพื้นที่สวนทุเรียนอย่างผิดปกติสร้างข้อสงสัยว่า การดำเนินการดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งความดำเนินคดีไปเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยพบการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสี่ สามสิบเอ็ด และ ยี่สิบหกทับสี่ รวมถึงพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในข้อหาตามมาตรา ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า และ เจ็ดสิบสอง ตรี เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่ และมีความซับซ้อน จึงให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ พิจารณารับเป็นคดีพิเศษ เพื่อขยายผลถึงกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน เป็นที่น่าสังเกตว่าพื้นที่บุกรุกดังกล่าวเป็นป่าสงวนแห่งชาติไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่กลับมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปในพื้นที่สวนทุเรียน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบต่อไปว่าใครเป็นผู้ดำเนินการ และเกี่ยวข้องกับขบวนการบุกรุกป่าครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่จะเดินหน้าสืบสวนขยายผล เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป